อายุพินบอกว่าจ้างมืดตัดผม500 บาท เพราะว่ามันเหมือนขแม
มันก็มีเหรอ
ไป
โอ้มา
ไปบังแดด
ต้องตัดนะ
มาแล้
จ้างมืดตัดผม500
ว
บาท
เร็ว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 
อ่ะเดี๋ยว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 
มึงต้องตัดเด้อบอกมืดเด้อมึงมืดตัดบ่ได้แล้ว
ถ่ายก่อนถ่ายก่อนออกมาถ่ายก่อน
เพราะว่าเขาบอกว่าเหมือนขแมประสัน
เออ
ทำไมแปลว่าอะไรย่า
ไม่รู้
เขมร
พูดเองนะเนี่ย
ไปรุ่นเขมิ้นไปรุ่นเขมิ้น
วัยรุ่นนั่นแหละแล้วมันผมมันยาว
ครับ
แล้วก็ให้มันตัดเมื่อแรงไปตัดเด้อ
เป็นยังครับ
ไปเราจะไปแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวมาใช้ไปใช้ครับ นี่ครับแต่ว่าผมออกไปซื้อน้ำมันกันนะ
พูดใหม่ทีย่างยังไม่ได้เลย
เอามันรับโทรศัพท์ไผส
ครับครับ ครับครับ
อ่ะเดี๋ยวว่างเดี๋ยวว่างเราเนี่ย
บานี่
ว่างเราว่างเรา
พอดีป้ายุพินบอกว่าให้มืดน่ะไปตัดผม
เดี๋ยวไปกันไกลไหม
ตัดผม
มืดคนละครึ่งตัดให้
จ้าง 500 บาท
กันไกลกันไกลไหมกันไกลไหม
500 บาทมันว่าดูทุกวันมืดน่ะเหมือนขแม
ตัดแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง
แล้วให้เอาออกให้มันเหมือนทหาร
โอ้แต่แบบจ่าแบบนี้เหรอ
เอ้าเป็นอาหารได้ดิ
แบบตาเลยฮะ
จะมันปานนั้น
การมาเป็นอาหารเด้
ว้าว
บอเอาอย่าเอาไอ้นั่นแห้งคืออามาแบบนั้นแห้งคืออย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ใหญ่
อย่าเฮ็ด โอ้ยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
เอา เพื่อได้อีก500เด้สะ
เขมรเนาะ
<laughs>
เขมรเขามักเล่นอยู่กันหรอ
อย่าเฮ็ด
เอาเองก็เหมือนเลยเว่า
โอ้ย
เออ
โอ้ยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
เอ้าก็เขมรเขามัก
เสียไทยโอ้เสียใจสาวเสียมไม่ใช่สเปคมาติ
โอ้โอ้แบบว่าให้ไปตัดผมทรงทหารอันนี้มันเหมือนเขมรเหมือนมากนะมันดำด้วยนี่
โอ้ยคือ ป้าละมืดคือคักแต่ว่า
เฮ็ดทรงเป๋นี่อย่าเฮ็ดเด้อบัดนี้เด้อ
ว่าตัดผมตรงทหาร่
แม ยุพินไม่ชอบ
ทรงนี่มันเป็นทรงเกาหลีมันเป็นทรงเขมรคุณเจ้ากันไดเนาะ
แจ็คกี้จ้าเอ็มบอกตัดให้พาตอนอยู่กกอก
ทรงเกาหลีเออ
กระส่งแล้วเนาะ
เอ
เดี๋ยวนี้ให้บ่มักอยู่
อย่า
ฮะ
เจ้าพี่เห็นตอนอยู่กกอกอยู่บอดพระหนุนะ จ้าเอ็มตัดให้นะ
ไอ้เอ็มจัด
ทรงทหารนะ
จะตัดให้มาส่งทหาร
จับยองเลย
เออไปอยากหัว
เขาเฮ็ดหยังให้ก็เอาได้เนาะพระนะเนาะ มันบ่ได้ยากไดอันนี้ผัดเพิ่นนี่ผัดต้องได้จ้างตัด
เอากุญแจรถมา ที่น้ำมัน
เอาตัดเสียมันอยู่หั่นอยู่บ่
ขี่รถออกไปมันก็ไปจุ่มทันละกัน
นี่จะเอารถคันใดไป
เอารถน้ำเบาแล้วไป แล้วก็จะขี่รถไถไป เพื่อรถทุ่มเจ้าจม
ฮะ ปาดหาว่าบ้านนี้
มันแฉะ
แน่ไม่ใช่สิเข้าไปได้รถอันนี้
เขาไปได้อยู่
รอยางมันยังบดีได้หัน
ก็ไปยางเอารถไถดันเอา
ปาด จะเอาไปบุกเบิกแต่ว่าน้ำมันก็ยังขี่
บ่ทางเขาน่ะมันดีอยู่แต่ทางกลับรถมันจะลำบากหน่อยจังหน่อย
เติมน้ำมัน303มือแล้วก็
ใกล้ๆนี่นะ ประมาณสักขี่ไปประมาณสัก500 เมตรนี่แหละ
รถดอกย เอ้าคืออยู่ข้างใหม่อยู่มันคือบ่มีมัน
ถ้าลุงเสียไปก็ลูบปากไว้วัดแล้วแหละ
ทำไมเน็ตไม่มา
เออก็ไปเอามาที่แล้วเนาะ
นี่ไงหนูก็กดไปมันมามันยังไม่เสถียร
ฮะ
ไปเอามาเลยเนาะ
เออมันเป็นอะไรในโหลดขึ้นไม่ได้เลย
อ๋อ
บางทีโหลดได้เลย
จูงกระซ่อมห้ามมาเจอในมือ
60 60อยู่นี่แหละ
หนูรูดดูสิ
มันมือจะได้รถจะได้มอเตอร์ไซค์จะได้รถยนต์
หนูรูดดูสิ หนูรูดออกมาไวๆมันเข้ามา
เอามาเจอกระสอบ
เดี๋ยวกุญแจมาก่อนได้ยกให้
เอามันขึ้นมา60 60
ไม่เอาไปเอาก็เป็นแบบนี้
เอาเกลือน้ำมันมาหอมได้ที่ถังไหน
หนักไหมมืดหนักไหม
ก็ประมาณ30 โลได้
ใช่ตัวนี้ไหม มาหรอบอก
ได้
มันถึงว่ามัน60 60ตัวนี้
เนี่ยมันถึงจะเข้าอย่างนี้แล้วต้องสับเปลี่ยนนั้นด้วย อยู่ตรงนี้ก็สับตรงนี้ไอ้ตัวของนี้มันค่อย ภาษาส่วนหนูยกนี่หน่อยว่าไม้มันจะสุดเกินมันไม่แคบ
เวลาคนที่ปีนี้ไปจ้างเขายังไม่ได้เบื้องหน้างานนะ เอา1,100
ฮะ ช่วยหนูยกนี่หน่อย
ก็ขอ1,200ทีนี้ก็ขอต่อ1,100ก็บอก หน้าบางๆหนึ่ง
โอ้สองคนครับแบ่งนั่นให้
มีแบ่งไว้อยู่
ลุงเสือ
น่าจะไม่มีแล้วล่ะที่ไหนที่ผม
ถ้าลุงเสือไปเห็นแล้วเขาลูบปากโอ้ยว่าเลยมันเป็นดินถมไหมมันขึ้นไปข้างๆไงพี่ มันเป็นหญ้าต้นหญ้า
แล้วหลักรั้วที่เขาเคยบอกว่าบ้าน หลักรั้วหลักที่ว่าใส่อะไรนะ
เห็นแล้ว
ใส่ไอ้ลวดหนามอะได้ไปใส่
ยัง
ยังอีก
ก็เสร็จจากให้มันคลี่คลายข้างในนี่ก่อน
ในนานแล้วอะนอกจากทำนี่แล้วมีอะไรอีกป้าให้ทำอะไรอีก
เดี๋ยวไปโหลดคลิป
มันไม่ได้ไงพวกไปฮะ
มันดู60 60อยู่ไม่เป็นอะไร ทุกวันไม่เห็นเป็นไรนะ
มันก็ได้ขึ้นเต็มเป๊ะอยู่เนี่ย
ก็ถึงว่าเนี่ยมันเป็น
กระร้อนมันไม่กระร้อนนี่
เดี๋ยวดู
ว่าไม่แง่นี่นะ
ดูว่าเน็ตบ้านไอ้พวกยัง
อ๋อ มารถเต็มรถเต็มรถเต็มรถ
นู่น
บอก
กระร้อนอยู่พี่
ลองดู61อยู่นี่มันไม่วิ่งเลยมันเป็นอะไรของมัน
นี่บ้านนี้ก็ตีมัน
เออมารถ นี่ได้กี่ไปไหนไป นี่ได้กี่ไปไหนไป
รถปศุสัตว์ไปเบิ่งเขามาเลยนี่คือยา
เรื่องหมูเนี่ย
หมูมันอันนั้นมันคือหินมันคือ
ไปดู
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีพกกอกนะคะ ไปกราบดอนทางนา ถึงแล้วบ้านลุงตาอ้าวว้าวว้าวว้าวมาแล้ว ปิดไว้เสียยางเอา
ยังเอาเนาะ
ยางเข้ามา แม่น ปิดให้มันอันนั้นเด้อ จะปิดเราอ้อ ได้บ่นาง ไป มาแล้วถึงแล้วนะคะบ้าน ลุงเต่า ป้ายุพินลุงเต่าบ้านลุงเต่าไหน ไข่เจียว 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 หมอมาแล้ว มามามานี่ไงไข่เจียว มาแล้วมาไข่เจียวไข่เจียวมา หมอมาดูหมอมาดู ป้าไปลงขี้ตมเฉยเลยนี่ อ้าว มันแวบแล้วสงสัยแตนตอดมันเผือ แมน มันแวบแล้วสงสัยแตนตอดมันละมะฮะฮะจะมาปรึกษาว่าอันหมูนะเฮาฉีดวัคซีนเพนเหลือได้ยี่บอกวันนี้นะเจ้าของเขาว่านะเดี๋ยวค่อยโทรหา